สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับอาร์นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถ Mercedes-Benz นะครับ E220 CDI เครื่องยนต์ดีเซลปี 2008 ที่สำคัญคันนี้นะครับ แต่ง AMG E63 แท้ทั้งคันครับ ได้หน้าธนูแท้ๆรถมือเดียวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับตัวรถของ Mercedes-Benz E220 CDI เครื่องยนต์ดีเซล ปี 2008 หน้าธนูแท้ครับ อย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับ คันนี้นะครับ ได้ชุดแต่ง AMG แท้ทั้งคันนะครับของ E63 เลยครับ และที่สำคัญครับเป็นรถมือเดียวบอกได้เลยนะครับ ว่าเจ้าของเก่าเขารักมากๆนะครับ คันนี้วิ่งเพียง 110,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ แต่สีสันนะครับอาจจะอยู่ประมาณสัก 85% นะครับ แต่โดยรวมนะครับคันนี้ผมการันตีได้เลยเดิมทั้งคันแน่นอนครับ ได้ชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆครับ สีนะครับก็เป็นสีบรอนซ์เงินโรงงานแบบนี้ครับ สีเงาๆฉ่ำๆนะครับ แต่อาจจะมีร่องรอยของสะเก็ดหินบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับ นี่ครับผมให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ สีอาจจะอยู่ประมาณสัก 85% นะครับ ร่องรอยของกันชนด้านหน้าก็อาจจะมีสะเก็ดหินบ้างนะครับ แต่พวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจัดการเก็บให้ทั้งหมดเลยนะครับ รับรองนะครับ สวยเป๊ะแน่นอนครับ บอกได้เลยนะครับว่ารถคันนี้เดิมโรงงานทุกจุดนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าทรง Facelift แล้วนะครับ ข้างในเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์ครับ โคมไฟใสๆคู่หน้าเลยครับ กรอบไฟสวยๆ ไม่มีแมลงเข้าไม่มีแตกหักครับ ถัดมาด้านข้างครับก็จะเป็นกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียม หน้าธนูสวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับดาวจมแล้วก็ดาวลอยบนฝากระโปรงนะครับ เงาเงาฉ่ำๆแบบนี้ครับ และในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์หน้าให้อีกถึง 6 ตำแหน่งนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ Avantgarde เขาจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็รัดด้วยโครเมียมทั้งคันเลยนะครับ ถือว่าสุดตารางแล้วนะครับสำหรับ E220 หน้าธนูแท้คันนี้ครับ กันชนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นของทรง AMG ด้วยครับ ตะแกรงสวยงามอยู่ครบหมดเลยนะครับ ไฟตัดหมอกก็สวยงามนะครับ ทรง AMG จะดูง่ายๆเลยครับ นี่ครับเขาจะมีช่องระบายลมแบบนี้นะครับทำให้ดูมีมิติหล่อเหลามากๆนะครับ เป็นชุดแต่ง AMG E63 นะครับผมนี่นะครับด้านหน้าหล่อเหลามากๆครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าใครหา E220 Diesel Facelift นะครับคันนี้นะครับสุดตารางแล้วครับไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวดูในส่วนของล้อและยางนะครับล้อคันนี้นะครับก็เป็นล้อ AMG ครับเป็นล้อแท้เลยนะครับ ขนาดขอบ 18 ครับรัดคู่กับยาง 22545 R18 ได้ยางโอตานิปี 23 นะครับ ได้ยางปีใหม่ด้วยนะครับ เอาไปวิ่งกันต่อยาวๆได้เลยครับ ขอบ 18 สำหรับ Body E บอกได้เลยว่านุ่มหนึบมากๆครับ นั่งไม่มีกระด้างแน่นอนครับ เอาไปขับทางใกล้ทางไกลสบายใจหายห่วงเลยครับ ถัดมาด้านข้างครับก็จะมาพร้อมกับโลโก้ Avantgarde นะครับ โลโก้สวยงามรัดด้วยโครเมียมทั้งคันแบบนี้เลยครับ ถัดขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะเป็นกระจกมองข้างครับ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวให้โคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะครับ และในส่วนของยางขอบกระจกนะครับ ยางขอบกระจกก็สวยงามแบบนี้เลยครับ ผมการันตีได้เลยว่ารถคันนี้จอดในร่มตลอดนะครับ โลโก้เบนซ์กระจกนะครับ ทุกบานเลยครับ กระจกไม่เคยผ่านการเปลี่ยนเลยนะครับ หลังคานะครับ หลังคาก็สวยงามเช่นกันนะครับ เนียนๆแบบนี้ครับ สีไม่มีหลุดไม่มีลอกครับผม นี่นะครับด้านข้างครับ Body E เขาจะสวยงามแบบนี้เลยครับได้แม็ก AMG แท้นะครับหล่อเหลาลงตัวมากๆครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังผมขอเริ่มที่ไฟท้ายนะครับไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับเป็นรังผึ้งแบบนี้นะครับสวยงามครับและในส่วนของโลโก้นะครับโลโก้ CDI ครับเจ้าของเก่าถอดออกนะครับได้หายไปนะครับแต่เดี๋ยวตรงนี้นะครับต้องทำสีเพิ่มเนี่ยผมจัดการเก็บให้นะครับถัดมาด้านข้างนะครับก็เป็นโลโก้เบนซ์นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็ถัดมาอีกครับก็จะเป็นโลโก้ E63 นั่นเองนะครับปกติเขาจะเขียน E220 นะครับอันนี้เขาถอดไปครับเพราะว่าเขาใส่ part E63 นะครับก็เลยต้องหาโครเมียม E63 มาใส่นะครับแต่ผมการันตีได้เลยครับฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายเดิมนะครับไม่เคยผ่านการทำสีครับสปอยเลอร์ตรงฝากระโปรงท้ายนะครับก็สวยงามนะครับของ E63 นะครับดูมีทรวดทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับและถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของกันชนด้านหลังครับกันชนด้านหลังก็สวยงามมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้อีก4ตัวนะครับแล้วก็มีโครเมียมให้ด้วยนะครับแต่เขาอาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ครับกันชนด้านหลังอันนี้เดี๋ยวผมก็จัดการเก็บให้นะครับแต่ผมการันตีได้เลยคันนี้โครงสร้างเดิม 100% แน่นอนครับแล้วก็ถัดลงมาดูด้านล่างครับก็จะเป็นในส่วนของ diffuser นะครับเป็นสีดำด้านสวยงามมาพร้อมกับท่อคู่ AMG นะครับนี่ครับท่อคู่ออก4เลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับถ้าคนไม่รักรถจริงนะครับไม่แต่งแบบนี้แน่นอนนะครับสุดตารางครับเพราะว่าแค่ part นะครับก็หลายตังค์แล้วนะครับเป็นของ E63 AMG แท้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านในกันนะครับนี่ครับด้านในนะครับเก็บของได้ค่อนข้างลึกแล้วก็เยอะมากๆนะครับเก็บถุงก๊อฟได้เลยครับแล้วก็เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆครับมาพร้อมกับถาดรองของเปียกให้นะครับสักหลาดด้านล่างสวยงามนะครับแทบไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับและเปิดขึ้นมานะครับยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะครับอยู่ครบหมดเลยครับ body โครงสร้างเดิมแน่นอน 100% นะครับ รอย mark เดิมจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับจะมีเมจิกแต้มสีฟ้าแบบนี้ครับเม็ดอาร์คนะครับก็เป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะครับยางอะไหล่นะครับก็ยังไม่เคยลงพื้นเช่นกันนะครับสวยงามแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาท้ายนะครับเดิมไม่เดิมดูยังไงครับจิกไปนะครับต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับนี่ครับ ซีลกาวเดิมจากโรงงาน 100% ครับมาพร้อมกับไม้กั้นฉุกเฉินนะครับ อยู่ครบหมดเลยครับสักหลาดฝาด้านท้ายก็สวยงามเช่นกันครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อดีกว่าครับนี่นะครับในส่วนของภายในครับก็จะเป็นสีขาวนวลเนียนๆแบบนี้เลยนะครับเบาะแทบไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับหนังตึงๆแบบนี้ครับ stitching เดิมทุกอย่างสวยงามมากๆนะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับเบาะไม่มีร่องรอยของการขาดนะครับผมบอกได้เลยนะครับใช้งานรักษาเป็นอย่างดีแล้วก็ใช้งานมาน้อยครับเจ้าของดูแลรักษาดีมากๆครับแผงข้างประตูนะครับสวยงามครับ Avantgarde นะครับก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้นะครับลากยาวจนถึงสุดขอบประตูเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบ8ทิศทางนะครับมี memory อีกถึง3ตำแหน่งเลยครับปุ่มทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับสวยงามครับระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้เต็ม 100% นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันนะครับโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คนะครับคมกลมสวยแบบนี้เลยครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับผมตรวจสอบให้หมดแล้วนะครับรถไม่เคยผ่านการชนหนักมา 100% เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูสติกเกอร์ด้านข้างนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ ไม่เคยถูกแกะครับน็อตนะครับไม่เคยผ่านการถูกไขเลยนะครับ หัวน็อตสวยงามครับ ไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ไม่มีรื้อมีถอดนะครับ เพจ Mercedes-Benz อยู่ครบนะครับ ไม่มีแกะครับ scuff plate ครับ สวยงาม Mercedes-Benz เงาเงาแบบนี้ไม่มีร่องรอยของการแตกหักเลยนะครับน็อตฝั่งประตูนะครับก็ไม่มีร่องรอยของการรื้อการถอดเช่นกันนะครับ กันเลยครับยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับ ตัวนี้นะครับกันเลย เพราะปกติรถปีนี้นะครับกันเลยเขาชอบพังแล้วนะครับพอเวลาอ้าประตูไปประตูเขาจะติดกลับเองนะครับ แต่คันนี้ครับกันเลยอยู่สภาพที่ดีมากๆเช่นกันครับแล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจแบบโครเมียมแบบนี้ครับโลโก้เบนซ์สวยงามกุญแจอยู่ครบนะครับมี2ดอกเลย นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 110,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ รถปี 2008 ไมล์110,000ถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะเลยนะครับ และที่สำคัญคันนี้รถมือเดียวด้วยนะครับ ใช้งานดูแลรักษาดีมากๆครับ เรือนไมล์สวยงามนะครับ เรือนไมล์ Avantgarde เขาจะเป็นสีขาวแบบนี้เลยครับกรอบเรือนไมล์ใสๆไม่มีแตกหักไม่มีร้าวครับ แล้วเดี๋ยวเราถัดมาดูแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์ฟันอยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับแผงรังผึ้งช่องแอร์ด้านบนก็สวยงามไม่มีแตกครับ และระบบแอร์คันนี้นะครับก็เป็นระบบแอร์แบบดิจิตอล dual zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวา 2 ฝั่งเลยครับการันตีได้เลยคันนี้แอร์เย็นทั้งคันแน่นอนครับถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของลายไม้สีน้ำตาลนะครับดูสปอร์ตหรูหรามากๆนะครับลายไม้ลากยาวสุดขอบประตูครับผมและในส่วนของวิทยุนะครับคันนี้ก็เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานเลยนะครับปุ่มอยู่ครบไม่มีลอกเช่นกันครับถัดลงมาครับก็จะเป็นในส่วนของระบบฟังก์ชันต่างๆครับปุ่มม่านหลังปุ่มทิ้งหัวหมอนไฟฉุกเฉินปุ่มปลดล็อกรถปุ่มล็อกรถแล้วก็ระบบ ESP ครับผมระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดครับและถัดลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของลายไม้ครับไม่มีแตกไม่มีร้าวครับเปิดมามีสปริงให้แล้วก็ที่เสียบ power outlet อีก 1 ตำแหน่งครับและเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกียร์นะครับเกียร์คันนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 สปีดนะครับหัวเกียร์เนียนๆแบบนี้นะครับถุงเกียร์ด้านล่างสวยงามไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะครับแต่ผมบอกนิดนึงนะครับหัวเกียร์ตรงนี้นะครับเขาจะเขียนโลโก้ Avantgarde นะครับแต่คันนี้เขาแต่ง AMG มาแล้วครับผมได้สั่งแบบ AMG มาให้ครับรับรองการันตีสวยเช้งแน่นอนครับและเกียร์คันนี้นะครับก็มีโหมดการขับขี่ 2 โหมดนะครับโหมด C กับโหมด S นะครับผมถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม parking sensor นะครับถ้ารำคาญเวลาถอยจอดก็สามารถปิดได้นะครับถัดลงมาเป็นช่องวางแก้วนะครับนี่ครับติดสปริงของที่วางแก้วให้ด้วยนะครับสามารถใส่แก้วได้ถึง 2 ใบเลยนะครับ ออปชันเพิ่มเติมนะครับปกติไม่มีนะครับอันนี้เจ้าของเก่าเขาติดมาเพิ่มนะครับที่เท้าแขนครับหนังเรียบเนียนแบบนี้เลยครับตึงๆเนียนๆทุกจุดนะครับเปิดมาพร้อมช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆครับสวยงามและเราดูในส่วนของพวงมาลัยกันต่อครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งเป็นพวงมาลัย facelift แล้วนะครับสวยงามแบบนี้เลยครับหนังพวงมาลัยเนียนๆเลยนะครับนี่ครับมาดูใกล้ๆเลยครับหนังพวงมาลัยสวยงาม stitching เดิมทุกอย่างนะครับคมๆแบบนี้เลยอันนี้คือพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับถัดขึ้นมาก็จะมาพร้อมกับก้าน cruise control นะครับลงมาด้านล่างก็จะเป็นก้านไฟเลี้ยวครับและลงมาด้านล่างอีกครับก็จะเป็นในส่วนของ ที่ปรับพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังใช้งานได้หมดเลยนะครับเสา A เสา B ครับสวยงามเนียนๆแบบนี้ครับทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับหลังคาครับตึงเป๊ะเลยนะครับรถจอดในร่มครับอันนี้คือหลังคาเดิมจากโรงงานนะครับเนียนๆทุกจุดแบบนี้ครับที่บังแดดนะครับเปิดมาครับต้องมีไฟครับ ทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับนี่ครับ อุปกรณ์คันนี้นะครับใช้งานได้หมดทั้งคันแน่นอนครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อดีกว่าครับนี่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังก็สวยงามเช่นกันนะครับเบาะด้านหลังแทบไม่มีริ้วรอยของการใช้งานเลยนะครับสวยๆเนียนๆ clean ๆแบบนี้นะครับเบาะตึงเป๊ะครับ belt ครับก็เป็น belt เดิมจากโรงงานมีสติกเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะครับนี่นะครับเบาะไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับพรมก็เป็นพรมกระดุมทั้งคันเลยนะครับนี่ตรงรุ่นของ e220 Facelift เลยครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งให้ดูนะครับขานะครับผมยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับหัวผมก็เหลืออีกเยอะๆเช่นกันครับนั่งสบายมากๆเหมือนนั่งโซฟาเคลื่อนที่เลยครับกระเป๋าหนังจิงโจ้นี่ครับตึงๆเป๊ะๆไม่มีหย่อนไม่มีย้อยครับทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายครับช่องแอร์นะครับฟันอยู่ครบหมดไม่มีแตกหักนะครับแอร์สามารถปรับพัดลมได้2ข้างเลยครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวาครับเปิดมานะครับมีที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีที่ชาร์จ power outlet อีก12 โวลต์ให้นะครับและเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เท้าแขนกันครับ นี่นะครับที่เท้าแขนเรียบเนียนแบบนี้เลยครับเปิดมามีที่ใส่ของครับ แล้วก็มีที่วางแก้วครับสปริงยังเด้งสู้มือเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใหม่มากๆครับคันนี้ข้างประตูครับก็สวยงามเช่นกันนะครับหนังประตูเนียนทุกจุดนะครับและ Avantgarde นะครับก็จะมาพร้อมกับนี่ครับม่านด้านข้างให้ด้วยนะครับมีม่านด้านหลังแล้วก็ต้องมีม่านด้านข้างนะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะครับและช่องตรงนี้นะครับปกตินะครับช่องตรงนี้เป็นจุดเก่งของเขาเลยนะครับที่ชอบพังครับแต่คันนี้ครับยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับ สปริงใช้งานได้ครับสามารถเก็บเศษเหรียญได้นั่นเองครับ นี่ครับโครงสร้างประตูครับไม่เคยไขไม่เคยรื้อไม่เคยถอดครับกันเลยใหม่ๆทั้ง4บานเลยนะครับให้ดูเลยครับสวยงามมากๆครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อดีกว่าครับนี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ OM646 นะครับเป็นเครื่องฝาดำเรียบตัวใหม่ที่อยู่ใน Facelift แล้วนะครับขนาดเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีเทอร์โบครับให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 กว่าม้าเลยนะครับม้าเยอรมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับและอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับอยู่ประมาณ 18 กิโลลิตรบวกๆได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับห้องเครื่องนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับแห้งๆแบบนี้เลยครับการันตีได้เลยครับห้องเครื่องสวยงามครับผมและเจ้าของเก่าครับผ่านการ service มาทั้งหมดแล้วด้วยนะครับเอาไปขับกันต่อยาวๆครับโครงสร้างนะครับสวยงามนะครับ mark เดิมจากโรงงานนะครับยังอยู่ครบหมดเลยน็อตไม่เคยผ่านการถูกไขเลยนะครับสวยงามนะครับดูตามนิ้วผมได้เลยนะน็อตไม่เคยผ่านการถูกไขครับฝากระโปรงก็ไม่มีร่องรอยของการไขเช่นกันนะครับซุ้มโช้คนะครับสวยงามหมดเลยครับ mark เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับคานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิมนะครับสติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับนี่นะครับเดิมหมดเลยทั้งคันนะครับฝั่งด้านซ้ายก็สวยงามนะครับ mark เดิมโรงงานก็อยู่ครบนะครับน็อตไม่เคยผ่านการไขเลยนะครับนี่ ให้ดูเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับ อันนี้คือของเดิมจากโรงงานนะครับ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในช่วงเช็คก่อนใช้นะครับ ว่าคันนี้ผมได้ทำอะไรไปบ้าง ไปชมกันเลยครับ หลังจากที่ผมได้ลองขับขี่รถคันนี้นะครับ บอกได้เลยครับว่าขับขี่ดีมากๆนะครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาจริงๆครับ จอดในร่มตลอดครับ แต่อาจจะมีที่ต้องเก็บนะครับคือเก็บสีกันชนหน้ากันชนท้ายนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจัดการเก็บให้นะครับ เพื่อความสวยงามนั่นเองนะครับ แต่คันนี้ได้ชุดแต่ง E63 AMG แท้ทั้งคันนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับ แล้วผมก็ได้จัดการไปเช็คโค้ดเช็คสตาร์ที่อู่ในเครือนะครับ เพื่อตรวจสอบดูว่ามีอะไรตรงไหนชำรุดหรือต้องแก้ไขไหมนะครับ คันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับ ว่าไม่มี fault อะไรขึ้นโชว์เลยครับ ผมก็ได้จากการเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ แล้วก็เช็คช่วงล่างนะครับ บอกได้เลยว่าช่วงล่าง firm มากๆนะครับ พวกบูชปีกนกลูกหมากกันโคลงยางกันฝุ่นเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับ เอาไปวิ่งกันต่อกันยาวๆได้อย่างสบายใจครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่คันนี้กันดีกว่าว่าจะขับดีแค่ไหนไปกันเลยครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาทดลองการขับขี่คันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะขับดีแค่ไหนไปกันเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบเกียร์ก่อนนะครับ เปลี่ยนลื่นๆแบบนี้เลยครับการันตีนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างครับ firm มากๆนะครับ เกียร์เปลี่ยนดีครับ ไม่มีกระตุกแน่นอนครับ การันตีได้เลยครับ อัตราการเร่งก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 80 นะครับ เดี๋ยวยัดโค้งมาเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าช่วงล่าง firm ครับ ได้ยางปี 23 ด้วยครับ ดอกยังเต็มเลยครับ เอาไปวิ่งกันต่อได้ยาวๆครับผม มาครับ ลองเร่งให้ดูครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าเครื่องตัวนี้นะครับ OM646 ถือว่าแรงมากๆนะครับ กับ 170 แรงม้านะครับ และการบริโภคน้ำมันอย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับ อยู่ประมาณ 18 กิโลลิตรบวกๆเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันจริงๆครับ และเสียงห้องเครื่องนะครับ ไม่ได้ยินเลยนะครับ เหมือนรถเบนซินเลยครับสำหรับเครื่องตัวนี้ครับ เสียงเขาเงียบมากๆนะครับ และยิ่งอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับ เหมือนเราขับรถน้ำมันเบนซินปกติเลยครับ และการนั่งนะครับก็ถือว่าสบายเลยครับ เหมือนนั่งโซฟาเคลื่อนที่เลยครับ เอาไปขับทางใกล้ทางไกลได้ยาวๆไม่มีเมื่อยแน่นอนครับ มาครับเดี๋ยวข้างหน้าเรามา test ความเร็วกันนะครับ แล้วผมบอกนิดนึงนะครับคันนี้นะครับ ขับไปไหนก็หล่อแน่นอนครับสำหรับชุดแต่ง AMG 63 นะครับ หล่อเหลามากๆครับ ผมยังชอบเลยครับ มาครับ kick down ครับ หลังติดเบาะเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณเกิน120ไปแล้วนะครับ โอ้โห แรงมากๆครับ และระบบเบรกก็อยู่ในขั้นที่ดีมากๆครับ รถขับดีขับเร็วขับนิ่งไม่มีโยนไม่มีส่ายแน่นอนครับ เดี๋ยว FC จะหาว่าผมอวยเกินจริงครับ ผมอยากให้มาลองได้ขับคันนี้จริงๆครับ บอกได้เลยว่าดีมากๆครับ นี่ครับ เลี้ยวกันแบบนิ่มๆเลยนะครับ มาครับ เร่งให้ดูกันอีกสักรอบครับ 60 ครับ 80 ครับ 100 ครับ ข้างหน้ามีรถนะครับ ต้องเบรกนิดนึงครับ0ถึง100คือขึ้นไวมากนะครับ ไปกันต่อครับ ช่วงล่างกับล้อ 18 นะครับ ไม่มีเด้ง ไม่มีส่าย ไม่มีโยนนะครับ นุ่มมากๆครับ และได้ล้อ AMG แท้แบบนี้หล่อเหลาเอาเรื่องครับ และระบบไฟฟ้าคันนี้ก็ใช้งานได้หมดเลยนะครับ ไฟติดทุกดวงครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันในส่วนของราคากันต่อดีกว่านะครับ ว่าคันนี้ผมขายอยู่ที่เท่าไหร่ ไปกันเลยครับ และในส่วนของราคานะครับ คันนี้นะครับ ผมขอขายอยู่ที่ 649,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ถือว่าไม่ได้แพงเลยนะครับสำหรับ Facelift หน้าธนูแท้รถมือเดียว ไมล์เพียงแค่ 110,000 กิโลเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญได้ชุดแต่ง AMG แท้ทั้งคันแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆกับรถคันนี้นะครับ และราคานี้นะครับ ผมก็โอนฟรีสไลด์ฟรีส่งมอบให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ แต่เดี๋ยวเก็บงานให้ทั้งหมดเลยนะครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีไม่มีซ่อมแน่นอนครับ และบริการหลังการขายนะครับ ผมก็มีอู่ในเครือนะครับที่ service แต่เบนซ์นะครับของผมทุกคันเลยนะครับ ก็แนะนำให้ด้วยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าคันนี้นะครับเอาไปวิ่งกันยาวๆนะครับ พอถึงระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวก็สามารถนำมาเปลี่ยนถ่ายของเหลวที่อู่ในเครือผมได้เลยนะครับ service ไม่แพงนะครับ และอะไหล่นะครับค่อนข้างหาได้ง่ายแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากเจ้า Mercedes-Benz E220 CDI รถมือเดียวไมล์110,000แต่ง AMG E63 แท้ทั้งคันคันนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ